คุณผู้ชมคะเรื่องของปุ๋ยต้องบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยนะคะมีการลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงไปเยอะเลยทีเดียว อย่างกรมพัฒนาที่ดินเขาก็มีโครงการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงขึ้นนะคะ แล้วก็นำไปใช้ที่จังหวัดตรังไปดูความร่วมมือนี้กันค่ะ
กรมพัฒนาที่ดินนำคณะสื่อมวลชนเยี่ยมชมความสำเร็จในการขับเคลื่อนโครงการการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง สูตรกรมพัฒนาที่ดิน ลดการใช้ปุ๋ยเคมีราคาแพง ในพื้นที่จังหวัดตรังของสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดตรัง ซึ่งเป็นการยกระดับรายได้และอาชีพให้กับคนในชุมชน อีกทั้งยังช่วยรณรงค์ส่งเสริมให้เกษตรกรชาวสวนยาง และเกษตรกรอื่นๆ หันมาใช้ปุ๋ยสูตรของกรมพัฒนาที่ดิน ที่สอดคล้องกับนโยบายของกรมในการส่งเสริมเกษตรกร ลดการใช้ปุ๋ยเคมีเพื่อลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรไทยค่ะ
เหตุผลหนึ่งที่กรมพัฒนาที่ดินหรือ ในกระทรวงของกระทรวงเกษตรเองก็ต้องมีการรณรงค์ส่งเสริมให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยอินทรีย์ โดยเฉพาะปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง ก็มีการทำงานในเชิงรุก แล้วก็เกษตรกรก็มีความต้องการมากยิ่งขึ้นทำให้เกิดการรวมกลุ่ม จัดตั้ง แล้วก็มีการบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆ คิดว่าโครงการนี้เมื่อเซ็นสัญญากับMOU กับทางการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง แล้วก็ อยากให้มีการขยายผลไปทุกๆจังหวัดนะครับ เพื่อที่จะเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกร มีความมั่นใจในการ ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ใช้เอง แล้วก็ออกสู่ท้องตลาด เพื่อเป็นประโยชน์กับสังคมของกลุ่มเกษตรกรเราทุกคนครับ
ทางด้านหมอดินอาสาจังหวัดตรังบอกว่า นับตั้งแต่ที่เป็นหมอดินอาสา องค์ความรู้เกี่ยวกับการปรับปรุงบำรุงดินก็ได้รับการถ่ายทอดมาจากสถานีพัฒนาที่ดินตรัง ซึ่งปุ๋ยอินทรีย์ของที่นี่ยึดตามมาตรฐานของกรมวิชาการเกษตร เป็นตัวชี้วัดหลักว่าต้องผ่านมาตรฐานเท่านั้นถึงจะบรรจุกระสอบได้ และในส่วนของอีกหน่วยงานที่อยู่ข้างๆ คือสำนักงานเกษตร 3 หน่วยงานหลัก มาบูรณาการร่วมกันในการขับเคลื่อนงานภายใต้แบรนด์ตราพยูน ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงนับว่าตอบโจทย์ความต้องการของเกษตรกรไทยอย่างแท้จริงค่ะ
ภายใต้แบรนด์ตราพยูน มันเป็นสิ่งการันตีว่า สิ่งที่เราทำมาเนี่ย มันตอบโจทย์กับพี่น้องเกษตรกรปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงสุดกรมพัฒนาที่ดินนี่แหละ จะเป็นตัวเลือกหนึ่ง ให้กับพี่น้องเกษตรกรในการลดต้นทุนและอยู่รอดในสภาวะเช่นนี้
ป้าทำสวนปลูกผักแล้วก็ไม่มีตังค์ซื้อปุ๋ย แล้วก็ พัฒนาที่ดินก็เข้ามาดูแล แนะนำเรื่องปุ๋ยเกษตรก็มาดูแลป้าด้วย ป้าก็เลย สนใจเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็เรียนรู้การทำปุ๋ยหมัก ผักทุกอย่างของป้าจะเป็นอินทรีย์หมดเลย ขายดีมากค่ะก็ขายดีอยู่
จากความสำเร็จในครั้งนี้ ปัจจุบันโครงการการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงสูตรกรมพัฒนาที่ดิน ได้ลดการใช้ปุ๋ยเคมีราคาแพงของกรมพัฒนาที่ดิน พร้อมกันนี้ยังเตรียมขยายการส่งเสริมไปยังเกษตรกรทั่วประเทศ เพื่อเป็นทางเลือกและทางรอดให้กับเกษตรกรไทยค่ะ